สวัสดีค่ะ หลังจากป้าอรนะคะ หว่านข้าวเสร็จฝนก็ตกนะคะ นี่ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ยังไม่ตัดหญ้าอยู่นะคะ ว่าจะตัดหญ้านะคะ ฝนก็ดันมาตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ สังเกตเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ้นนะ หญ้าก็ยังบ่ทันได้ตัดอยู่ ฝนก็มานวลลง ตกแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เครื่องตัดหญ้า เตรียมเพื่อที่จะตัดหญ้านะคะ แต่ฝนดันมาตกก่อน ป้าอรก็เพิ่งกินข้าวเที่ยงอิ่มพ่อแม่พี่น้อง กินกาแฟเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง ฝนยังตกอยู่เลย เริ่มทยอยหยุดแล้ว ก็ตกได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศนะคะ ที่บ้านนครพนม ฝนตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มหยุดแล้ว เริ่มหยุดแล้ว ก็จะได้ตัดหญ้านะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนก็จะตัดหญ้านะคะ หน้าบ้าน ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ